สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาเปลี่ยนกระถางผักปังเด้อค่ะ จากสิเปลี่ยนจากต้นกระถางน้อยค่ะ เพื่อเขาต้นใหญ่แล้วออกใบแตกใบที่สามที่สี่แล้ว เขาก็สิต้องการอาหารหลายต้องการบำรุงค่ะ ก็เลยสิมาเปลี่ยนเป็นรุ่นนี้ค่ะ ก็จั่งใดก็ฝากติดตามแหน่เด้อค่ะ มือใหม่หัดทำ YouTube <laughs> ความรู้ก็สิเสนอตามความรู้นั่นแหละ เพราะว่าบ่ได้รู้อิหยังมากมายก็เฮ็ดตามประสา ก็ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ เพื่อนพี่น้องทั้งหลาย ก็บ่มีหยังดอกก็แค่สิมาเฮ็ด เปลี่ยนดินใหม่ก็มีเปลี่ยนกระถางนะคะ เปลี่ยนกระถางน้อยมาเป็นกระถางใหญ่เพราะว่าเขาแตกใบออกแล้ว ก็สิให้อาหารเขาเพิ่มค่ะ ก็สิมีขุยบักพร้าวเนาะค่ะ ขุยบักพร้าวแล้วก็มีปุ๋ย ปุ๋ยเราไปหาซื้อตามร้านดอกไม้นั่นแหละค่ะ มาผสมก่อน แล้วก็สิค่อยให้ปุ๋ยเขาปุ๋ยไอ้บ่แม่นสารเคมีเดะ เป็นพวกวัชพืชของเราที่เราหมักที่เฮ็ดหมักเฮ็ดน้ำหมักน้ำหยังไว้นั่นล่ะค่ะ แล้วก็พวกเปลือกไข่แหน่ ผสมกันไป ก็ค้นหาหลายๆอย่างนั่นแหละค่ะมาก็ผลสำเร็จมันก็ออกมาได้อยู่ค่ะ บ่หลายก็โอเคก็พอใจในผลงานที่ทำอยู่ค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ